ค่ะนี่พี่ป๊อปเปิลก็ใส่ตัววิกผมที่เป็นงานคอสเพย์นะคะ ที่พี่ให้ดู คือรุ่นนี้ข้อดีของเขาอ่ะ มันจะเป็นงานที่โอ้ยกุมารอย่าโดนขาตั้งพี่สิน้อง อย่าโดนอย่าโดน พอดีนักเรียนก็ทำการบ้านอยู่ข้างๆนะคะ ก็เลยขาโดนแบบว่า พอดีพี่ป๊อปเปิลกำลังแบบว่าใส่ตัววิกผมที่เป็นงานคอสเพย์ให้กับลูกค้าให้กับแฟนเพจนะเนาะได้ชมกันนะคะสำหรับคนที่ติดตามเรานะคะ สามารถที่จะ ติดตามเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ใน Facebook หรือว่าในช่องทาง YouTube นะคะเนี่ยคือวิกผมนะข้อดีของการใส่วิกนะพี่จะบอก คือมันจะทำให้แบบว่าเราเปลี่ยนเป็นคนละคน คือเขาเรียกอะไรนะหลาย ๆ คนเลยมักจะเจอปัญหาว่าเนี่ยกรณีที่เราทำสีผมแล้วผมเราพัง เราไปตัดผมแล้วผมเราเสียหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือใด ๆ ก็แล้วแต่ ถ้าผมเราไม่สวยนะคะ วิกผมร้านพี่ป๊อปเปิลแนะนำได้เลย คือของเราเราก็การันตีในส่วนของสินค้าของเราอยู่แล้วนะคะ เป็นไหมชนิดพิเศษที่สามารถสระได้รีดได้ แล้วก็รีดได้โดยไม่ต้องใช้น้ำยาด้วยนะคะ อย่างทรงเนี้ยคือจริงๆอ่ะเป็น วิกคอสเพย์นะเนาะเนี่ยค่ะ คือทรงของเขาก็จะเก๋ๆแบบนี้แหละ คือวิกอะมันเหน็บหูได้ทุกทรงแหละค่ะ แต่ว่าพี่วอปเปิลพอดีเรากำลังใส่ตัวนี้ให้ดูเนาะก็เลยแบบว่าเอามาให้ดูนิดนึงกรณีที่ถ้าเราอยากกิ๊บเก๋เนาะเราก็จะใส่เป็นสองลุคสองสไตล์แบบนี้เรา จะไดให้งุ้มๆหน่อยก็ได้นะคะ จะหวีให้ soft ๆหน่อยก็ได้ เพราะว่าอันนี้พี่แบบว่าไม่ได้ไดเขาเนาะมันก็จะเป็นแบบสองขยักแบบนี้นะคะวิกตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบสั้นแบบนี้แล้วก็จะเป็นยาวแบบนี้ แต่กรณีที่แบบว่าเหมือนเราอยาก แบบเขาเรียกอะไรนะซ่อนตัวที่มันเป็นตัวสั้นอะออกเราก็แค่เหน็บหูไปง่าย ๆ คือเหน็บไปแล้วเนียนมากเลยนะเนี่ยคือดูไปแล้วมันก็เหมือนผมของเราแหละดึง จอนดึงเขาเรียกอะไรนะดึงลูกผมของเราอะออกมานิดนึงให้มันดู balance แล้วก็ตรงนี้เราก็หวีไปนะคะหวีไปเนี่ยสวยมากเลย ข้างหน้านี่เราก็คือทรงของเขาเป็นหน้าม้าแต่สามารถที่จะปัดซ้ายปัดขวาได้เหมือนกันนะคือหน้าม้าตัวเนี้ย ขึ้นอยู่กับเราจัดแต่งเลย แต่เวลาเราใส่วิกอะ อย่างพี่ป๊อปเปิ้ลเป็นคนที่ไม่ค่อยจะไว้หน้าม้าเนาะเราก็อยากจะ ให้ดูเป็นแบบว่าเปลี่ยนทรงบ้างให้มีลุคหน้าม้าแบบกิ๊บเก๋หน่อยอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าตัวเองแบบว่าหน้าตาเราเป็นยังไงมันก็ดูเป็นอีก บุคลิกหนึ่งไปเลยนะคะเนี่ยคือเวลาเราใส่แบบนี้เนาะรีดบนหัวได้เลย แต่ทีนี้เวลาเราถอดเราถอดยังไง พี่ป๊อปเปิ้ลก็จะถอดแบบง่ายๆเลยค่ะ เราก็แค่เอามือเราอะล้วงเข้าไปข้างในแบบนี้ค่ะ คือเราก็ถอดออกเลยค่ะ ตัว วิกผมของเราเราก็เขาเรียกเลยนะ ดึงออกมา ข้างหลังได้เลย คือพี่วอปเปิลจะถนัด ถอดแบบนี้นะคะ มันก็จะ ถอดได้ง่าย ๆ แล้วเราก็มา